Neymar นักฟุตบอลชาวบราซิลที่เชื่อว่าไม่มีแฟนบอลคนไหนไม่รู้จัก เนื่องจากว่าเขาคือศูนย์หน้าฝีเท้าจัดผู้ครองสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก ด้วยราคาค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านปอนด์ หรือประมาณ แปดพันเก้าร้อยสิบ ล้านบาท ด้วยวัยเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น ปัจจุบันเขาเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง รวมไปถึงทีมชาติบราซิล และทำรายได้ปีละ สามสิบหกจุดแปด ล้านยูโร หรือราวๆ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท โอ้โห ว่าแล้ววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆ ไปดูกันว่าเศรษฐีหนุ่มรายนี้ใช้เงินของเขาไปกับอะไรบ้าง กับสิบทรัพย์สินแสนแพงของ Neymar ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามมาดูกันได้เลย หนึ่ง แฟชั่นการแต่งตัว ราคา สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย หกหมื่น ถึง สามแสน บาท Neymar เป็นหนึ่งในนักเตะขวัญใจสาวๆ ผู้ซึ่งให้ความสำคัญกับการแต่งตัวของเขาเป็นอย่างมาก โดยนิตยสารทางด้านการเงินเคยประเมินมูลค่าแฟชั่นการแต่งตัวของเขาทั้งเสื้อกางเกงและรองเท้าของเขานั้นเอาไว้ที่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น เหรียญ หรือราว หกหมื่น ถึง สามแสน บาท ต่อการแต่งตัวหนึ่งครั้ง ขอย้ำนะครับว่าแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งตัวเลขนี้ยังไม่รวมเครื่องประดับอย่างเช่นนาฬิกาตุ้มหู หรือแว่นกันแดดของเขาด้วยซ้ำ สอง คอลเลกชันแว่นกันแดด ราคา ห้าหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือราว หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แว่นกันแดดถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Neymar เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาโดนถ่ายรูปตอนอยู่นอกสนาม เขามักจะสวมแว่นกันแดดอยู่เสมอ ซึ่งแน่นอนว่าเขาต้องมีคอลเลกชันแว่นกันแดดอยู่จำนวนนับไม่ถ้วนเป็นแน่แท้ สาม คอลเลกชันรองเท้า มูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือราวๆ ห้าล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ในหมู่นักกีฬาทุกคน Neymar อาจจะเป็นคนที่มีคอลเลกชันรองเท้าแพงที่สุดก็เป็นได้ ด้วยจำนวนรองเท้ามหาศาล ทั้งรุ่น limited และรองเท้าหายากที่เขาสะสมเอาไว้ รวมมูลค่าแล้วประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือราวๆ ห้าล้านสามแสนกว่าบาทเลยทีเดียว สี่ นาฬิกากาก้ามิลาโน ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทย ห้าล้านสี่แสน บาท Neymar นั้นชื่นชอบนาฬิกาของกาก้ามิลาโนเป็นอย่างมาก โดยครั้งหนึ่งเขาเคยซื้อนาฬิกายี่ห้อนี้ในราคาเรือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญ หรือราวๆ ห้าล้านสี่แสนกว่าบาท จนภายหลังก็เกิดดีลทางธุรกิจ โดยกาก้ามิลาโนได้กลายเป็นสปอนเซอร์ และทำการออกนาฬิการุ่น Limited Edition ของ Neymar โดยเฉพาะ และนี่แหละครับก็คือนาฬิกาที่ Neymar ได้ทำกับทางด้านกาก้ามิลาโน ซึ่งราคาป้ายก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ยูโร หรือราวๆ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กว่าบาท ซึ่งนี่มันเป็นราคาป้ายนะครับ ส่วนราคา resale คง up ขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะว่ามันเป็นรุ่น Limited Edition นั่นเอง ห้า All New Audi อาร์ เอส ราคา สองแสน เหรียญ คิดเป็นเงินไทย หกล้านหนึ่งแสนกว่าบาท ต่อมาเป็นรถในคอลเลกชันของ Neymar ซึ่งเศรษฐีหนุ่มคนนี้มีรถหรูอยู่ในครอบครองอยู่หลายคัน มีทั้งเฟอร์รารี่ต่างๆนานามากมาย แต่คันที่โดดเด่นไม่แพ้ใครนั่นก็คือ All New Audi อาร์ เอส เจ็ด คันนี้นั่นเอง หก แมนชั่น ห้า ชั้นสุดหรู ราคา สองแสน เหรียญต่อปี หรือคิดเป็นเงินไทยก็ หกล้านหนึ่งแสนกว่าบาท เมื่อต้องมาค้าแข้งที่ปารีส Neymar จึงจำเป็นต้องหาที่พักอาศัยชั่วคราว แต่แน่นอนว่าคนระดับ Neymar ไม่เช่าบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอน โดยที่พักที่เขาเลือกนั่นก็คือ แมนชั่นสุดหรู ห้า ชั้น ซึ่งเป็นแมนชั่นเก่าของสุดยอดตำนานแข้งบราซิลอย่างโรนัลดินโญ่ และมีสัญญาเช่าสูงถึง สองแสน เหรียญต่อปี หรือราวๆ หกล้านหนึ่งแสนกว่าบาท เจ็ด Audi อาร์ แปด ราคา หกแสนสองหมื่น เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทย สิบเก้า ล้านกว่าบาท Audi อาร์ แปด หรือที่บางคนเรียกว่ารถไอรอนแมน เพราะรถคันนี้เป็นรถที่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ขับตอนแสดงหนังไอรอนแมนนั่นเอง เพราะแบบนี้ไง Audi อาร์ แปด จึงกลายเป็นรถในฝันของใครหลายๆคน ซึ่งสนนราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น เหรียญ หรือราวๆ สิบเก้า ล้านบาท เบาๆ หมายถึงซื้อแล้วตัวเบานะ แปด เรือยอชต์ส่วนตัว ราคา เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ สองร้อยสิบสาม ล้านบาท แล้วก็มาถึงทรัพย์สินราคาหลักล้านเหรียญชิ้นแรกของ Neymar กันแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเรือยอชต์สุดหรูส่วนตัวที่จัดเต็มด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน แถมยังสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้กว่า ยี่สิบ ที่นั่ง สนนราคาอยู่ที่ เจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ สองร้อยสิบสาม ล้านกว่าบาท เก้า บ้านขนาด หกหมื่น ตารางเมตรที่บราซิล ขนาดที่พักชั่วคราวยังราคาปีละ หก ล้านกว่าบาท แล้วลองคิดดูสิว่าบ้านที่บ้านเกิดของเขาจะมีราคาเท่าไหร่ล่ะ ซึ่งบ้านที่บราซิลของ Neymar นั้นเป็นคฤหาสน์ขนาดยักษ์ที่มีเนื้อที่กว่า หกหมื่น ตารางเมตร แบ่งเป็นพื้นที่ใช้สอย หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร สระว่ายน้ำ สนามเทนนิส ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ โรงยิมขนาดยักษ์ รวมถึงท่าจอดเรือยอชต์ส่วนตัวของเขาอีกด้วย ซึ่งบ้านหลังนี้ของเขานั้นราคาอยู่ที่ แปดจุดแปด ล้านเหรียญ หรือราวๆ สองร้อยหกสิบแปด ล้านกว่าบาท สิบ เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว และก็มาถึงทรัพย์สินอย่างสุดท้ายซึ่งเป็นอย่างที่แพงที่สุดของ Neymar อีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว โดย Neymar นั้นเคยเปลี่ยนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาหลายครั้ง แต่ลำปัจจุบันที่เขานั่งอยู่นั่นก็คือ Embraer Legacy สี่ห้าศูนย์ โดยเครื่องบินเจ็ตลำนี้ได้รับการประเมินมูลค่าสูงถึง สิบห้า ล้านเหรียญ หรือราวๆ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นทรัพย์สินที่โคตรแพงเลยทีเดียว แต่แค่นี้ขนหน้าแข้ง Neymar คงไม่ร่วงหรอกครับ อืม และก็หมดไปแล้วนะครับกับ สิบ ทรัพย์สินแสนแพงของ Neymar และในคลิปหน้าอยากให้ผมจัดอันดับ สิบ ทรัพย์สินแสนแพงของนักฟุตบอลคนไหนก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าอยากดู อี พี ต่อไปเร็วๆแล้วก็กดไลค์ให้มันถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งข้างๆด้วยนะ และถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมยินดีรับฟังเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้คลิปต่อไปมันดีขึ้นไปเรื่อยๆ งั้นก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ Have a nice day. Bye.